ครับ สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับช่องน้องทรายทอง FAMILY ครับผม วันนี้พาทรายทองมาเข้าป่าไผ่ครับผมวันนี้ มากินไผ่สักหน่อยวันนี้นะครับ พักผ่อนพักผ่อน พักผ่อนวันจันทร์นะครับผม ไม่ใช่วันอาทิตย์นะพักผ่อนวันจันทร์ เดินเลาะหากินไม้กินไผ่ครับผม อากาศเย็นเย็นนะครับ ลม โชยโอ้กินอะไรกินเครือ แม่หนูไปไหนเนาะนี่เนาะ ไม่ค่อยติดแม่นะครับ ผมห่างกันได้แล้วครับทุกวัน ทรายทองก็ชอบ แต่ของแปลกๆครับผม เครือครับเป็นเครือ เครือตำเยครับผมต้นตำเยครับผม ยังไม่ออกลูกครับเป็นต้นเลยครับ ต้นตำเยครับนะครับ ขึ้นอยู่ข้างรั้ว กินไม่เยอะครับ กินอย่างละนิดละหน่อยครับ กินไปเรื่อยๆแม่หนูไปไหนเนาะแม่หนู แม่แหลนไปหาถูตัวบ่คันบ่แม่แหลน ลมเย็นลมไผ่เย็นสบายเลย แม่แหลนไปหาหน่อไม้ครับผมในป่านะครับนู้น ใครเห็นแม่แหลนหนูไหมนะครับ แม่แหลนหนูไปหาหน่อไม้แล้วมาทางนี้ทางนี้แม่อยู่ทางนี้มุ้ย เดินหาแม่ครับไปหาแม่แล้ว แม่หนูอยู่ไหน แม่แหลนไปหากินไผ่ครับผม เสียงดังแอดแอดเลยครับได้แล้วมั้ง หายตัวแล้ว จะได้ไหมหน่อไม้โอ้ยได้แล้วกินแล้ว ทรายทองไปไหนแล้วทรายทองจะอี โอ้จะอีมาทางนี้จะอี มานี่มาทางนี้เด้อ พากันไปแอบในป่าเด้นี่มุ้ยมานี่มุ้ย หนูมุ้ย พากันไปหากินอะไรเนาะในป่ามืดๆเนาะ เย็นครับเย็นมากเลย อยู่กับธรรมชาติเลยวันนี้ หาหน่อไม้แล้ว ทรายทองมานี่ลูกแมวแมวมานี่มุ้ยแมวมุ้ยมุ้ยมาแล้ว มุ้ยมุ้ย มุ้ย กินต้นกระหุงด้วยครับผม สวัสดีแม่ยังสวัสดีข้าแม่แม่ยัง หืม ทุกจ้าแม่ก่อนเร็วทุกจ้าแม่ก่อน ตกใจแม่แหลนดึง หน่อไม้ครับ แม่แหลนครับ ได้แล้ว แม่แหลนซ่อนในป่าเลยแม่แหลนหาไม่เจอเลยแม่แหลน ได้ยินเสียงโคมคามไม่ได้หมูทรายกลัวครับ ไปไหนแล้วทรายทองไปอยู่หลังแม่แล้วไปอยู่ตูดแม่แล้ว ไม่แล่นได้อะไร เอาออกมาได้ไม่แล่นโอ้ได้หน่อไม้ ไม่ใช่หน่อมันครับเป็นตอครับ ตออ่อนมันครับผม หน่อเขาสับไปแล้วครับ สับเอาย้อนไปแล้วเหลือแต่ตอมัน โอ้ไม่ได้เอาไปปลูกแล้วแม่แหลนเกิดไหมนี่ หมูทรายก็กลัวนะครับไปอยู่ข้างหลังแม่นะ มาแหลนมานี่ออกมาเด้อ มาออกมานอกๆมาแล้วนู่นครับกลัวเดินวนครับ ยังไม่ชินกับป่าครับผม ต้องฝึกอีกเยอะ ดีค่าแม่ยัง ทุจ้าแม่สวยๆก่อนทุจ้ายัง ง่วงแล้ว ทุจ้าแม่ยังทุจ้าสวยๆก่อน สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะสวยๆด้วยสวัสดีค่ะหน่อยทุจ้าสวยๆสวัสดีค่ะ ย่าสวยๆด้วยสวัสดีค่ะไหนค่ะสวยๆยังไงค่ะสวยๆสวยๆยังโอ้ค่ะสวยๆแล้ว สวัสดีค่ะแม่แม่จ๋า สวัสดีแล้วรายงานตัวแล้ว โอ้ยอยากกินหน่อไม้กับแม่อีก ตอนนี้มาอยู่ใต้ร่มไผ่โอ้ตอนนี้เย็นมากครับอากาศดีดีลม โอ้กินอะไรเนี่ย กินงาไผ่ ไปไหนแล้ว ในมือน้อยๆได้อะไรอู้ กินเครือ เขายังไม่ชินกับป่าครับต้องฝึกไปเรื่อยๆ ให้อยู่ป่าไม่ได้นะนี่ถ้าพ่อไม่อยู่ด้วยนี่ สงสัยจะร้องหาพ่อเลยมั้งนี่ ร้องไหมนี่ ร้อง ร้อง เดี๋ยวตุยตุยตุยเลย แม่แลนก็ไปอยู่ใน กอไผ่ก็ไม่ยอมออกมาแล้วแม่แลนนี่ เย็นบ่ อยู่จัก2 ชั่วโมงเด้ออยู่ป่าไผ่นี่แหละ ค่อยเข้าบ้านเด้อ เอาอะไร แม่แลนออกมาแล้ว แม่แลนได้อะไรออกมาแล้ว มาแล้วแม่แลน หมูทานเครือ กินเครือกินเครือ กินเครือเหมือนบ้งเลย อยากขอคุณแม่ครับคุณแม่ก็ไม่ยอมมาออกมานะครับผมมาแล้วคุณแม่เอาออกมาแล้วจะแย่งกันแล้ว ให้หนูชิมหน่อยแม่อร่อยไหม ทองอยากชิมแล้ว ลมอะไรเนาะลมแรงมั้นี่สงสัยจะเป็นลมแรงครับผม ท้องฟ้าไม่มีเมฆสักก้อนเลยวันนี้สงสัยอากาศจะร้อน ต้องอาบน้ำบ่อยๆเด้อหมูทรายกินน้ำเยอะๆเด้อหนู หนูต้องทานน้ำเยอะๆอาบน้ำบ่อยๆ ไม่เหลือเหยียบ หน่อไผ่แล้วครับผมมองไม่เห็นนะครับผม กุกกักกุกกักอะไรกันก็ไม่รู้อยู่ในพุ่มไม้ มีอะไรในกอไผ่เนาะนี่เนาะ มีอะไรในกอไผ่หมูทราย เหรียญได้แล้วครับ ทรายทองแย่งได้แล้ว แย่งกันแล้วแม่ไม่ให้ไม่เอาไปคืน ทรายทองจะแย่งแล้วแม่เหยียบเอามือเด้อ แม่แหลนนึกว่า ไม้ไผ่แม่แหลนเหยียบเอาเด้ อย่าไปแย่งแม่อย่าไปแย่งแม่มาแม่อร่อยหรอก มาเด้อ โอ้ยมันออกมาโชว์ตัวเลยแม่แหลน มองให้เห็นเด้อแม่แม่เอ้ย หนูร้อนหนูร้อนวันนี้ ต้อง ดุดพุ่มแล้ว ภาษาบ้านเราว่าดุดพุ่มครับ ภาษาไทยเขาเรียกหลบมั้งหลบ ตามสุมทุมพุ่มไม้ ภาษาทรายทองบอกว่าดุดเลยดุดพุ่มแล้ววันนี้ ดุดพุ่มกินแล้ว ไม่ใช่หน่อไม้อ่อนนะครับผม เกครับเป็นหนูทรายทองออกมาให้ดูแล้ว ไหน โอ้ได้มาแล้ว ของที่เขาแย่งกันนี่จะอร่อยครับผม ถ้ามีเยอะก็ไม่อร่อยครับมีน้อยนี่อร่อยทรายทองบอกอร่อยไหม อร่อยอุ้ยเสียงเคี้ยวกรอบกรอบเลย เดี๋ยวแม่แหลนจะหามา อีกเด้อแม่แหลน แม่แหลนมือยาวดิแม่แหลนเข้าไปหาหน่อไม้ ไม่ใช่หน่อเลยครับตอไม้เลย ที่เขาสับ ไปครึ่งหนึ่งนะครับผมเหลือครึ่งหนึ่ง ยังไม่แข็งครับอ่อนๆอยู่ แต่ให้กินหน่อเลยเขาก็ไม่กินนะครับผมหน่อไม้ มันขมเลยไม่รู้ครับ อย่างนี้จะชอบกินครับเล่น กินแต่หญ้าก็เบื่อครับผม กินของแปลกๆแม่แหลนไม่ยอมออกมานะครับผม อยู่ที่เดิมว่าใครมองเห็นแม่แหลนบ้างน้อเนี่ยอยู่ในพุ่มไม้เลยครับซ่อนตัวมองไม่เห็นครับผม ทองนี่จะกลัว ป่ารกอยู่ครับผม กลัวต้นไม้กลัวป่ารกอยู่ ได้แล้ว ได้หน่อแผ่นเดียวยืนเลยครับผม แต่ก่อนถ้าเห็น พ่อนั่งถ่ายโทรศัพท์นี้จะมาครับเดี๋ยวนี้ไม่มาครับผม ไม่มาคุยแล้วครับผม โตเป็นสาวแล้วไม่คุยไม่มูแล้ว เป็นสาวเรียบร้อยแล้วหนูนี่ ครับ แต่อันนี้เล่นทั้งวันนะครับผมแทะทั้งวันครับผมดู ฟันแข็งแรงขนาดไหนกินนะดู มันจะบาดปากได้กินดีๆเด้อ เคี้ยวให้ละเอียด มันจะถ่ายยากนะ กินไม่สมตัวเลยนี่ แม่แหลนหายแล้วครับสงสัยจะได้แล้วแม่แหลนฟังเสียงเด้อแม่ ถ้าดังเสียงกรูมนี่แสดงว่าได้แล้ว ถ้าไม่ได้ยินเสียงแสดงว่าไม่ได้ รอฟังเสียงเอาเด้อแม่โอ้ดังแล้วดังแล้วได้แล้วเจอแล้วแม่แหลนเจอแล้ว ได้แล้วครับผม ดึงมาแล้วครับผม ได้แล้วแม่แหลน อ้าวใส่ทองกลัว อ้าว หนูกลัวมานี่มานี่ไม่ต้องกลัวมานี่มา หาพ่อเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมูทรายด้วยครับผม ขอบคุณค่ะ